สวัสดีครับคอบอลทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมบาสเทพบอลประจำการเหมือนเดิมครับในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมหลายลีกเลยนะครับลงทำแข่งขันกันตัวผมหยิบยกมาให้เหมือนเดิมครับช่องนี้ครับสามทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมรับประกันผลกำไรให้ในทุกๆวันครับก็ดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วดูแนวทางกระแสต่างๆมาแล้วว่าจะไปในทิศทางไหนในค่ำคืนวันนี้นะครับแต่ก่อนจะไปฝากครอบครัวไว้ก่อนเลยครอบครัวเทพบอลของเรานะครับยินดีต้อนรับกับทุกๆคนทุกๆท่านครับถ้าเป็นคอบอลเหมือนกันและอยากลงทุนในสายฟุตบอลครับมีความแม่นยำให้ครับครอบครัวมีความมั่นคงให้เข้ามาได้เลยครอบครัวเทพบอลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์นะครับทำตามคำอธิบายใต้ได้รูปโปรไฟล์และคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเรามีรันกันให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับนอกจากตัวผมแล้วนะครับมีทีมงานเทพบอลและทีมงานท่านอื่นๆนะครับคอยให้แนวทางกันตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับครอบครัวของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ไหนไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหารับเป็นสมาชิกของตัวผมนะครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับค่ำคืนนี้คัดสรรมาเป็นอย่างดีครับหน้าช่องนะครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันสามทีมจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คอบอลทุกๆคนนะครับต้องการครอบครัวที่มีความมั่นคงมีความแม่นยำให้ครับผมบาสเทพบอลยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และคอบอลทุกๆท่านทุกๆคนด้วยนะครับในค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับค่ำคืนวันนี้คอบอลก็มีมาให้เหมือนเดิมนะครับตัวผมบาสเทพบอลจัดให้สำหรับค่ำคืนวันนี้สามทีมหน้าช่องเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมรับประกันผลกำไรให้ครับค่ำคืนนี้ฟุตบอลก็หลายลีกหลายรายการเลยลงทำแข่งขันตัวผมหยิบยกมาให้เหมือนเดิมสามทีมอย่างที่บอกไปครับดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาให้ดูแนวทางกระแสฟุตบอลต่างๆมาให้แล้วว่าคืนนี้นะครับสามทีมน่าเลือกเชียร์มากที่สุดนะครับแต่ก่อนจะไปครับเราขอฝากครอบครัวเหมือนเดิมครับครอบครัวเทพบอลของเราครับของผมบาสเทพบอลยินดีต้อนรับกับทุกคนครับดูคลิปคลิปนี้อยู่ครับและต้องการแนวทางฟุตบอลดีๆนะครับแนวทางนะครับที่ความแม่นยำในทุกวันนะครับแล้วก็กลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่มีความมั่นคงให้เราเข้ามากันได้เลยนะครับในครอบครัวเทพบอลเรายินดีต้อนรับนะครับปัดขวาครับทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ที่สำคัญเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับมันมีคำอธิบายเล็กๆใต้รูปโปรไฟล์คลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาแล้วรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเราก็รันกันให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนครับและมีความแม่นยำอันนี้ผมรับประกันผลงานเรามีโชว์ให้เห็นทุกๆวันครับนอกจากตัวพวกผมแล้วนะครับเรามีอินฟลูเอนเซอร์ครับชั้นนำสายฟุตบอลสายกีฬามากมายครับที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยครับอยู่ในสปอนเซอร์เดียวกันกับพวกผมนะครับสปอนเซอร์ของผมมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไหนครับไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยมาอยู่กับผมมาอยู่กับเรามาอยู่กับบาสเทพบอลครับถ้ามีปัญหาและเป็นสมาชิกของผมครับผมจัดการให้ทุกกรณีเลยนะครับวันนี้นะครับจัดมาให้สามทีมหน้าช่องครับจะเลือกเชียร์ทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกนะครับเรามากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันนะครับก็ไปที่อาริอันอารีนาครับบาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนด้านของแวร์เดอร์เบเมนนะครับคู่นี้ก่อนเกมบาเยิร์นอันดับที่หนึ่งของตารางครับส่วนเบเมนอันดับสิบสี่ของตารางบุนเดสณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งครึ่งบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าบาเยิร์นเปิดบ้านเปิดบ้านได้เปรียบค่อนข้างสูงเลยนะครับบังคับชนะสี่ประตูขาดขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับสามประตูทำได้เพียงแค่ยกยาวครับต้องชนะขาดถึงสี่ประตูถึงจะเฮกันแบบเต็มๆนะครับเจอกันมาในเกมล่าสุดนะครับก็เป็นบาเยิร์นเปิดบ้านชนะเบเมนมาสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับห้านัดหลังในทุกรายการถือว่าฟอร์มดีมากๆครับทั้งแชมเปี้ยนลีกและก็บุนเดสลีกานะครับชนะคู่แข่งห้าเกมรวดไม่แพ้ไม่เสมอไม่เสมอใครครับแล้วก็ทำสกอร์ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทางฝั่งของเบเมนครับในห้าเกมหลังครับชนะเพียงแค่หนึ่งเกมครับแพ้สามเสมอหนึ่งฟอร์มค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเบเมนณตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับขาดพอสมควรเหมือนกันผู้รักษาประตูก็นะครับโยนัสอูบิกนะครับมีการบาดเจ็บครับแล้วก็กองหลังก็สตานิซิสนะครับคิมมินแจนะครับอัลฟองโซเดวิดแล้วก็อีโตะครับมีการบาดเจ็บทั้งหมดส่วนกองกลางก็ยามาลมูเซล่าครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นแวงซองกอปานีก็พร้อมจัดชุดใหญ่ครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง วันนี้นำทีมโดยหลุยส์เดอาร์ตครับแซดเกนบี้นะครับแฮร์รี่เคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับทั้งฝั่งของเบเมนเจ้าทีมเยือนวันนี้ครับไม่มีตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบนนะครับเพิ่มเติมนอกนั้นก็เจ็บก่อนหน้านี้แล้วเป็นตระกูลกองหลังทั้งหมดเลยพวกนี้นิคาสตาร์ทนะครับโอลิเว่ดิมงครับมีการบาดเจ็บยูเลียนมาดินี่เจ็บนะครับมิเชลไวเซอร์เจ็บนะครับมักซิโมบูเวอร์เจ็บทั้งหมดเลยนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำทีมโดยมาโกกูดนะครับยูตินเอ็นยินมานะครับพร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันสำหรับคู่นี้นะครับผมอยากให้มองทางด้านของเวเดอร์เบเมนมากกว่าจริงอยู่ครับความได้เปรียบเข้าทางบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นนะครับดูดีกว่าทางด้านของเบเมนอยู่แล้วการเจอกันมาก็ส่วนใหญ่ก็ข่มและก็ถล่มตลอดครับแต่ผมมองว่านะครับเกมกลางสัปดาห์ของบาเยิร์นมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่คิดว่าน่าจะจัดตัวผู้เล่นผสมลงไปนะครับและคิดว่าจะชนะไม่ขาดถึงสี่ประตูเต็มที่ก็แค่สามประตูผมมองอย่างนั้นนะครับคิดว่าเบเมนมายันได้นะครับอย่างน้อยนะครับลุ้นสองประตูลุ้นแพ้สองประตูสามประตูดีกว่านะครับสี่ สี่ประตูผมว่ามันเยอะไปสำหรับบาเยิร์นชุดนี้เสียประตูง่ายเหมือนกันนะครับฉะนั้นครับให้เลือกเชียร์หน้าของเวเดอร์เบเมนครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่สองนะครับเรามากันที่ลาลิก้าของสเปนครับเป็นด้านของคิโรนาครับจะเปิดบ้านต้อนรับกับเมืองด้านของเอสปันยอนนะครับคู่นี้ก่อนเกมคิโรนาอันดับที่ยี่สิบของตารางครับส่วนเอสปันยอนอันดับที่สี่ของตารางลาลิก้าณตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าคิโรนาเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮ ถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับบ้านเอสปันยอนเสมอกันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็ฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับในทุกรายการอย่างคิโรนาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครครับแพ้สามเสมอสองถือว่าฟอร์มย่ำแย่มากๆณตอนนี้นะครับทั้งฝั่งของเอสปันยอนดีกว่าครับห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งก็ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับณตอนนี้สำหรับเอสปันยอนทีมเยือนนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นนะครับคิโรนาครับก็มีตัวเล่นบาดเจ็บก็พวกฮวนคาร์ลอสครับผู้รักษาประตูกองกลางก็โตมัสเลอมานะครับแล้วก็กองหลังก็ดาวิดโลเปสครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับนำทีมโดยพวกนะครับวลิสลาฟวานัทนะครับก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับทั้งฝั่งของเอสปันยอนครับวันนี้ตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบนไม่มีแม้แต่ตัวเดียว full team ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเลยนะครับวันนี้มาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง เช่นเคยนะครับนำทีมโดยโรเบโตเฟอร์นันเดสนะครับก็พร้อมลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันมองที่ทีมเยือนเอสปันยอนได้เลยนะครับจริงอยู่ความได้เปรียบอยู่ที่คิโรนานะครับการเล่นในบ้านของพวกเขาครับแต่ผมมองว่าด้วยฟอร์มปัจจุบันแล้วนะครับศักยภาพทีมตัวเล่นเอสปันยอนชุดนี้สู้คิโรนาได้นะครับฟอร์มกำลังดีรั้งอันดับสี่ของตารางลาลิก้าด้วยส่วนทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างคิโรนาฟอร์มไม่ได้ไม่ได้เรื่องจริงๆไม่เอาอ่างจริงสำหรับห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครถือว่าวันนี้มุมเสมอของเอสปันยอนมีมุมชนะก็มีให้เห็นนะครับมองว่าเอสปันยอนสู้ได้วันนี้เลือกเชียร์ด้านของเอสปันยอนไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่สามนะครับคู่ปิดท้ายสำหรับหน้าช่องเรามากันที่ฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันนะครับเป็นด้านของเบนฟิก้าครับจะเปิดบ้านต้อนรับกันมีด้านของกิลวิเซนเต้นะครับคู่นี้ก่อนเกมเบนฟิก้าอันดับที่สามของตารางครับส่วนกิลวิเซนเต้อันดับที่สี่ของตารางนะครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในตอนนี้นะครับคิกออฟเวลาตีสองสิบห้านาทีครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าเบนฟิก้าเปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะสองประตูขึ้นไปนะครับกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิงไม่ได้ครับหนึ่งประตูทำได้เพียงแค่หูแหว่งครับต้องชนะขาดสองประตูถึงจะเฮกันแบบเต็มๆนะครับคู่นี้เจอกันมาในเกมล่าสุดเป็นกิลวิเซนเต้เปิดบ้านพ่ายกับเบนฟิก้ามาศูนย์ประตูต่อสามนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นเบนฟิก้าห้าเกมหลังครับชนะสองนะครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมในห้าเกมหลังสุดของพวกเขาครับถือว่ามีฟอร์มที่พอสมควรดีพอสมควรครับทั้งฝั่งของกิลวิเซนเต้ครับห้าเกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับในห้าเกมหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่ามีฟอร์มนะครับอยู่ในระดับกลางๆค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นนะครับเบนฟิก้าของกุนซือโจเซ่มูรินโญ่ครับวันนี้จะขาดพวกครับบูมามานูซิลวาพวกนี้อเล็กซานเดอร์บาร์พวกนี้เจ็บก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดิมครับทั้งฝั่งของทีมเยือนกิลวิเซนเต้นะครับวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมครับพร้อมจัดชุดใหญ่เหมือนกันก็มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับก็พร้อมจัดชุดดีที่สุดลงสนามแนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันวันนี้อยากให้มองทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเบนฟิก้ามากกว่านะครับได้เปรียบทุกๆอย่างแล้วเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลครับและแมตช์นี้ต้องการชัยชนะอย่างมากครับเพราะแมตช์ที่แล้วนะครับเสียฟอร์มเสียท่ามาเสมอกับคู่แข่งมาคิดว่าแมตช์นี้เต็มสูบเต็มกำลังแน่นอนนะครับคิดว่าเปิดบ้านชนะได้ถึงแม้กิลวิเซนเต้ช่วงหลังฟอร์มดีนะครับแต่ถ้าเปรียบศักยภาพทีมตัวผู้เล่นแล้วเบนฟิก้าเหนือกว่าเยอะนะครับให้มองครับทางด้านของเบนฟิก้าหนึ่งประตูมีแน่นะครับรุ่นเมสสองพวกเขาเลือกเชียร์เบนฟิก้าไปครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุปนะครับสามทีมหน้าช่องเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันในค่ำคืนนี้ครับเลือกเชียร์ด้านของเวเดอร์เบเมนนะครับเอสปันยอนและปิดท้ายด้วยเบนฟิก้าครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับสุดท้ายผมฝากกันไว้เหมือนเดิมแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ของผมครับบาสเทพบอลที่กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเรามีความน่าจะเป็นของเกมนั้นครับไม่ใช่เราเปิดคลิปมานะครับชี้ทีมนู้นทีมนี้ทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้ฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยนะครับถ้าอยากได้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องครับมาเอากันเพิ่มเติมได้ในครอบครัวเทพบอลเรายินดีต้อนรับทุกวันเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์อย่างที่บอกไปครับมีคำอธิบายใต้รูปโปรไฟล์เล็กๆครับทำตามนั้นและคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันผลงานเราโชว์ให้เห็นทุกๆวันจริงๆในครอบครัวเทพบอลเรานะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สรุปสามทีมหน้าช่องครับในค่ำคืนวันนี้เอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์เวเดอร์เบเมนนะครับเอสปันยอนและปิดท้ายด้วยเบนฟิก้าครับสามทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายฝากกันไว้เหมือนเดิมครับถ้าอยากได้มากกว่านี้มากกว่าหน้าช่องนะครับที่ผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วนะครับตลอดทั้งวันนะครับเข้ามาเอากันได้ในครอบครัวเทพบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องอย่างแน่นอนมีทีเด็ดแนวทางให้ทุกวันจริงๆเข้ามาได้ปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ง่ายนิดเดียวครับคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ